ๆฝากติดตามนะคะเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะคะเพจนี้เหมาะสำหรับคนที่1อยากมีรายได้นะคะ2อยากเปลี่ยนความคิดสอนทั้งอะไร NLP ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการขายต่างๆฟรีนะคะเพจนี้ฟรีตั้งแต่สอนมาเข้าปีที่5ยังไม่เคยเก็บค่าคอร์สใครเลยสอนฟรีแล้วต้องมีผลลัพธ์นะคะเอาไปทำแล้วเกิดผลลัพธ์เอาผลลัพธ์คุณนั่นแหละออกมาโชว์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนต่อๆไปนี่คือจุดมุ่งหมายหรือจุดมุ่งหวังของเพจนี้เมื่อคุณมีผลลัพธ์คุณเอาออกมาแชร์ออกมาบอกเพื่อให้คนอื่นเขาได้ มีแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจแล้วทำให้ได้เหมือนคุณหรือดีกว่าคุณต่อๆไป นะคะฝากติดตามค่ะนะคะฟรีค่ะตอนนี้ใครที่อยากที่จะมาขายเนาะไม่ต้องใช้ทุนนะคะติดต่อพี่น้องนพเก้าได้ทุกคนนะคะไม่ต้องใช้ทุนแม้แต่บาทเดียวคุณก็ขายแบรนด์เราได้ถึงแค่สิ้นปีนี้นะคะเพราะปกติไม่เคยทำแบบนี้เพราะว่าแบรนด์เราของไม่เคยพอขายตอนนี้ของก็ไม่แทบไม่พอขายแล้วนะคะขาดตลาดแบบสนั่นมาก แต่เราอยากช่วยค่ะนะคะเพราะบางคนทีมงานเรายังมีของพอที่จะช่วยให้คุณได้ขายแบบไม่ใช้ทุนลองก้าวเข้ามาค่ะไม่ดีไม่พอใจไม่ถูกใจก็เลิกขายไม่มีใครว่าไม่มีใครจับคุณเอาไว้โอเค